พยายามพยายาม ร้องแบบเยิ้มๆหน่อย เมื่อกี้ บางท่านยิ้ม <laughs> ไม่ไม่รู้อันนี้หมายความว่าอะไรยิ้มอย่างเงี้ย <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะครับก็เมื่อกี้นะครับเป็นเพลงมา cover ใหม่นะครับ น้องออฟเคยเคยฟังกันหรือเปล่าครับ เคยเคยฟังเวอร์ชันนี้ไหมครับน้องออฟ เป็นเอ่อเป็นเพลงที่ผมเอามา cover นะครับประกอบละครเรื่องวุ่นนักละข้างตลาดไม่รู้เคยเคยดูกันหรือเปล่าเคยดูไหมครับ เรื่องเอ่อเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
ที่ที่มีมีจูบกันหรือเปล่า
ฮะ
มีป่ะ มีป่ะ
จูบจูบมันนั่นอาจจะหลังไมค์
อ๋อ
เราเล่น <laughs> ไม่มีไม่มีก็อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ก็จบไปแล้วแต่ว่าขอขอแซวนิดนึงไอตอนเอ่อตอนเพลงจำมั่มอะครับ เพลงจำมั่มเนี่ยผมก็พยายามมองว่าเอ๊ะใครจำมั่มในที่นี้นะครับพยายาม ส่องอยู่นะครับ ส่องอยู่ก็เห็นเมื่อกี้เพิ่งมาเห็นเพลงเมื่อกี้ตอนอยากให้รู้ว่ารักโอ้โหนี่เลยเต็มเต็มป้ายออฟนะครับ ป้ายออฟนี่ปิดไม่มิด
อ่า ตี
เอาละ
ตีจะตามไม่ถึงรู้เปล่า
ยังไงครับ
ดูดีๆน่ารักนะน่ะ
อ๋อ น่ารักสิผมผมไม่ได้บอกไม่น่ารักเลย
อ๋อ
น่ารักแบบจ้ำม่ำจ้ำม่ำ
จำมั่ม
นะครับดีมากเลย
มันเขี้ยว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหลายคนทำตัวผอมเลยตอนนี้ แต่ว่าพอพอขึ้นจะเป็นไง
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอเค
อ่ะก็ อีกเพลงหนึ่งแล้วกันที่อ๊อฟอยากจะร้องนะครับก็เป็นเพลงแบบว่าให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
สำหรับ คนที่เหนื่อยกับพวกเราที่เป็นแฟนคลับที่
ครับ
คอยตามพวกเราร้อนก็ร้อน
ครับ
แล้วก็ต้องมาตามเราต้องมาคอยถ่ายรูปเราถ่ายคลิปเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลย
ก็อยากจะร้องเพลงนี้คืน
ผมร้องได้ไหม
ได้เอาไหม
เราเล่นเราเล่นผมไม่ร้องหรอก
อ้าวเฮ้ย
เพลงนี้มอบให้พี่อ๊อฟ
อะไร
แซวแซวเล่น
อ๋อเหรอ
ได้ก็เดี๋ยวผมผมขออนุญาตลงไปก่อนแล้วกันมอบหน้าที่ต่อกับพี่อ๊อฟนะครับ
โอเคครับ